ถือว่าแคบอยู่นะครับนี่ ครับอยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์นะครับผมวันนี้ก็มีงานขึ้นข้าวเปลือกนะครับเป็นข้าวมะลิเก่านะครับผม ช่วงนี้ชาวไร่ชาวนาก็จะทยอยนำข้าวเก่าออกมาขายกันเยอะนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมก็ชาวไร่ชาวนาก็ ทยอยเอาข้าวเก่าออกมาขายนะครับข้าวเก่าก็จะเริ่มมีเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับผม อีกน่าจะไม่เกิน1 เดือนนะครับข้าวก็จะเริ่มได้เกี่ยวแล้วนะครับผมมะลิใหม่นะครับจะเริ่มได้เกี่ยวแล้วนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับผม ข้าวมีอยู่2กองนะครับน่าจะใส่ทั้งสองเลยนะครับผมแม่ลูกนะครับเพราะว่าเรา ต้องให้ช่างรถ2ตัวนะครับ ก็จะเอาไปดัมนะครับใส่เสร็จตรงนี้ก็จะเอาไปดัมอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นลานของพ่อกับลูกนะครับนี่ จะไปดัมแล้วก็ต้องค่อยตักขึ้นใหม่นะครับ ข้าวเก่านี่โอ้ฝุ่นตลบเลยนะครับนี่มีแต่ฝุ่นคันนะครับ ฝุ่นคันคายนะครับนี่ มีแต่ฝุ่นคันคายนะครับนี่ข้าวเก่านี่ ไม่เหมือนข้าวใหม่นะครับข้าวใหม่ไม่ค่อยคายเท่าไหร่นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม ก็จะเอาไปดัมนะครับดัมลงอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตักขึ้นใหม่นะครับ ป่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเอาไปชั่งรถออกนะครับ ชั่งรถแล้วก็จะรีบเอาไปลงนะครับลงแล้วก็ตักขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะครับก็ห่างกันพอสมควรอยู่นะครับผม เที่ยวนี้ก็หวังคิดว่าน่าจะเป็นงานด่วนเหมือนเดิมนะครับ ก็ออกบินเรียบร้อยนะครับผมตัวลูกได้10 ตันหน่อยๆนะครับ ตัวแม่ก็ได้4 ตันกว่านะครับ4 ตัน 8นะครับผมก็จะไปดัมตักใหม่นะครับผม ออกเดินทางนะครับต้องเร่งแล้วนะครับผมเพราะว่าต้องลงให้ทันภายในวันนี้นะครับ น่าจะได้ไปลงชัยภูมิเหมือนเดิมนะครับผมระยะทางก็อยู่ที่210 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็ปาไป 8:20แล้วนะครับ 8:30แล้วนะครับเนี่ย ก็ต้องรีบไปตักนะครับไปลงให้ทันในวันนี้นะครับผม งานด่วนอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องลงให้ทันภายในวันนี้นะครับก็ต้องถึงโรงสีก่อน 4:30นะครับ 4 โมงเย็นนะครับ 4:30นะครับผมลงไม่ทันก็น่าจะได้นอนค้างลงพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ลองดูนะครับผม ด่วนอีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้มีแต่งานด่วนๆนะครับไม่มีงานสายยาวนะครับช่วงนี้ผมของผมมีแต่งานสายสั้นนะครับระยะทาง100 กิโล200 โลบ้างนะครับผม200 กิโลบ้างนะครับไม่มีงานสายยาวเลยนะครับช่วงนี้ ก็น่าจะข้าวใหม่นู่นแหละครับถึงจะมีงานสายยาวนะครับ มาถึงแล้วนะครับผมโอ้ไม่มีข้าวเลยนะครับนี่ก็ต้องดำลงนะครับ เอามาดำลงแล้วก็ตักใหม่นะครับผม เพราะว่าที่นี่ไม่มีข้าวสักเม็ดเลย โอ้นุ่นฝั่งนู้นมีนิดนึงนะครับ ผมก็ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็พร้อมออกเดินทางนะครับ คลุมผ้าเสร็จแล้วนะครับ ผม ปลายทางของเราก็คือโรงสีชัยภูมินะครับ ผมระยะทาง210กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ ผม ต้องให้วิ่งไม่เกิน4ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าต้องถึงโรงสีก่อน4โมงเย็นนะครับ ผมถึงจะมีสิทธิ์ได้ลงนะครับ แดดร้อนนะครับ ผม ร้อนมากนะครับนี่ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ผม ก็วิ่งไม่เกิน4ชั่วโมงก็จะถึงประมาณ4โมงพอดีนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลงนะครับผม210โล4ชั่วโมงก็ถือว่าต้องด่วนอยู่นะครับเนี่ย ใส่ข้าวว่าจะไม่ด่วนก็ด่วนเหมือนเดิมนะครับ มีแต่งานด่วนนะครับช่วงนี้งานสายสั้นแต่ว่าด่วนมากนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม เหลืออีกไม่ถึง2 กิโลนะครับนี่ จะถึงโรงสีแล้วนะครับ ก็ให้ไม่เกิน4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะบ่าย 3:20นะครับ บ่าย 3:20ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับผม ก็ได้ลงอยู่นะครับนี่ได้ลงอยู่ อันนี้ก็เร่งให้สุดๆนะครับ กลัวไม่ได้ลงนะครับ กลัวเจ้าของข้าวเขาว่าเอานะครับผม เราก็มารับจ้างเขานะครับ ถึงแล้วนะครับผม ขออนุญาตเก็บผ้าก่อนนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาลงแล้วนะครับผมเรียกลงแล้วนะครับ เปิดแต่ตูดดำนะครับ ก็กำลังถอยเข้าไปลงนะครับผม ข้างในก็ถือว่าแคบอยู่นะครับนี่ ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับลำบากหน่อยนะครับ ทั้งถอยทั้งถือโทรศัพท์นะครับนี่ ถือว่าแคบอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็มีแต่กองข้าวนะครับเต็มไปหมด
ถอยเลยครับตบมือ ถอยมาอีกครับ ถอยมาอีกถอยมาอีก พอ ครับยกเลย เดินหน้าไปเดินหน้าไป ไปไปอีก
ตัวลูกก็เสร็จแล้วนะครับ นี่กำลังถอยตัวแม่ไปลงนะครับ ที่ลงก็ <laughs> พอดีกันกับตัวรถนะครับผม กลัวไปปีนกองข้าวเขานะครับ
เลยครับ เลยครับเองลูกพี่
แล้วนะครับผม โอ้กว่าจะได้ลงนะครับ รอเป็นชั่วโมงนะครับ ตรวจข้าวนะครับ ตรวจข้าวเป็นชั่วโมงเลย เดี๋ยวขออนุญาตต่อลูกก่อนนะครับผม เราจะได้กลับบ้านกันนะครับ ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเสร็จไปอีกหนึ่งงานนะครับสำหรับงานข้าวมะลิเก่านะครับ เป็นข้าวเปลือกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ